สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ นมหมีเย็นขนาดแก้วยี่สิบสองออนซ์ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีนมตราหมี นมข้นหวาน นมข้นจืด และก็น้ำแข็งนะครับ เรามาเริ่มชงได้เลยนะครับนมตราหมีหนึ่งกระป๋องนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร นมโคเซอรี่ไลท์นะครับ ต่อไปนะครับ นมข้นจืดคาร์เนชั่น สี่สิบมิลลิลิตร นมข้นหวานก็คาร์เนชั่นเหมือนกันนะครับ สี่สิบมิลลิลิตร ความหวานสามารถปรับได้ตามชอบเลยนะครับ คราวนี้เราก็จะจัดเสิร์ฟแล้วนะครับ น้ำแข็งขนาดแก้วยี่สิบสองออนซ์นะครับ โอ้หอมน่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ชงง่ายๆตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ นมหมีเย็นขนาดแก้วยี่สิบสองออนซ์ ต้นทุนประมาณสิบห้าบาท แนะนำให้ขายสามสิบบาทนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ